ผักตำลึง ผักริมรั้วที่ดูไม่ค่อยมีค่ามีราคา แต่สรรพคุณทางยาของตำลึงมิได้ธรรมดาเลย มาดูสรรพคุณของตำลึงกันซะก่อน แล้วคุณจะต้องร้องออกมาดังๆว่า ว้าว ตำลึงเป็นผักริมรั้วที่หากินได้ง่าย มีให้กินตลอดทั้งปี แถมนำมาประกอบอาหารก็ทำได้หลากหลายเมนู และหลายคนเคยกินตำลึงมา ไม่รู้ตั้งเท่าไรกี่เท่าไร แต่ไม่เคยทราบสรรพคุณของตำลึงเลยว่ามีดีขนาดไหน ผักสมุนไพรอย่างตำลึง สรรพคุณแพรวๆขนาดไหน เอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาดูประโยชน์ของตำลึงกันเลย รักษาโรคเบาหวาน สถาบันโภชนาการ มหาวิทยาลัยมหิดล เผยงานวิจัยแสดงให้เห็นว่า ตำลึงเป็นผักที่มีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างฟลาโวนอยด์ค่อนข้างสูง สามารถช่วยรักษาและป้องกันโรคต่างๆได้ ทั้งโรคเบาหวาน เนื่องจากมีงานวิจัยที่พบว่าตำลึงช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ ส่วนในใบตำลึงก็มีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่หลายชนิด จึงช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งได้นั่นเอง ทั้งนี้การกินตำลึงเพื่อช่วยลดน้ำตาลในเลือด สามารถทำได้โดยใช้เถาแก่ของตำลึงประมาณครึ่งถ้วย นำมาต้มกับน้ำ หรือว่านำน้ำคั้นจากผลตำลึงดิบๆ ดื่มวันละสองครั้ง เช้า เย็น น้ำตำลึงก็จะช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้เป็นอย่างดี บำรุงสายตา แหล่งวิตามิน เอ ที่สำคัญที่เราสามารถหาได้จากอาหารก็คงต้องยกให้ตำลึงละครับ เป็นแหล่งที่มีวิตามิน เอ ที่เรียกได้ว่าสูงมาก นอกจากวิตามิน เอ แล้วยังมีเบต้าแคโรทีนในตำลึง ยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สามารถเปลี่ยนตัวเองเป็นวิตามิน เอ ก็ได้ ดังนั้นตำลึงจึงจัดเป็นอาหารที่บำรุงสายตาที่เรียกได้ว่าตัวจี๊ดเลยทีเดียว แถมยังอร่อยอีกด้วย จะเห็นได้ว่าตำลึงมีวิตามิน เอ และเบต้าแคโรทีน ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของวิตามิน เอ ค่อนข้างสูง ส่วนนี้จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้เราไม่เจ็บป่วยได้ง่ายๆ โดยเฉพาะอาการไข้หวัด ซึ่งหากร่างกายขาดวิตามิน เอ ก็มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยได้ง่ายมากๆ บำรุงกระดูก จากการศึกษาของสถาบันโภชนาการ มหาวิทยาลัยมหิดล พบว่าใบตำลึงมีแคลเซียมสูง และแคลเซียมจากตำลึงยังเป็นแคลเซียมชนิดที่ร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้ได้ เทียบเท่ากับแคลเซียมที่อยู่ในนมวัวเลยทีเดียว ดังนั้นผู้ที่มีอาการแพ้นมวัว หรือดื่มนมแล้วท้องเสีย ก็สามารถหันมารับประทานแคลเซียมจากตำลึงได้เช่นเดียวกัน แก้อาการแสบคันจากแมลงสัตว์กัดต่อย ใบตำลึงมีฤทธิ์เย็น ช่วยดับพิษร้อนจากแมลงสัตว์กัดต่อยได้ในระดับหนึ่ง โดยให้ล้างแผลด้วยน้ำไหลสะอาด จากนั้นใช้ใบตำลึงไม่แก่หรือว่าอ่อน ล้างใบตำลึงให้สะอาด จากนั้นขยี้ใบตำลึงแล้วมาประคบผิวบริเวณที่ถูกแมลงสัตว์กัดต่อย อาการแสบคันจะค่อยๆทุเลาเบาลง แต่หากอาการแสบร้อนยังไม่หาย ให้มันเปลี่ยนใบตำลึงบ่อยๆ แต่หากอาการแสบร้อนหายแล้ว แต่อาการคันยังไม่หาย แนะนำให้ใช้ยาทาแก้คันแผนปัจจุบันร่วมด้วยนะครับ ช่วยย่อยอาหาร ใบตำลึงและเถาตำลึงมีเอนไซม์อะไมเลสอยู่มาก ซึ่งเอนไซม์ตัวนี้มีคุณสมบัติช่วยย่อยอาหารจำพวกแป้งได้ดี ดังนั้นใครที่มีอาการแน่นท้อง ท้องอืดอาหารไม่ย่อย โดยเฉพาะคนที่กินแป้งมากๆ ให้ใช้ใบตำลึงประมาณหนึ่งกำมือ ผสมกับเถาตำลึง เด็ดขนาดเท่านิ้วก้อยหนึ่งกำมือ โขลกรวมกันจนเป็นเนื้อเดียว จากนั้นคั้นเอาแต่น้ำตำลึงนำมาผสมกับน้ำอุ่นหนึ่งแก้วกาแฟ กินก่อนอาหารประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเพื่อเรียกน้ำย่อย หรือจะใช้ใบตำลึงแก่ลวกพอสุก กินเป็นผักเคียงพร้อมกับอาหารไปเลยก็ได้ รู้อย่างนี้แล้ว อย่าลืมไปหาตำลึงมากินกันนะครับ